สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆฮะ โอ้มีลูกค้าจากยโสธรซื้อ เอ็มร้อยมาฝากครับ เหล้าด้วย น้ำโค้กด้วย กลับแล้วมั้งนะ โอ้กลับพอดีเลย เดินทางปลอดภัยครับ ไปแล้ว นั่นแหละรถเขาสีเหลืองอ่ะ เสริมระแนงเพิ่มอีกครับ ช่างสีกำลังจัดการสีอยู่ครับ เรามาดูคันนี้ครับ คันนี้กำลังวางกระบอกดำฮะ พ่นแบบพ่น พ่นกระบอกขาวๆก่อนเหลืองไว้ก่อน เดี๋ยวพอเก็บงานอีกทีเราจะพ่นให้มันแจ่มๆกว่านี้ครับ มันจะได้ คานหลังแล้ว ต่อไปก็ เหล็กซอย เหล็กซอยดัน กระบะครับ นี่เกียร์ส่งลูกคันนี้ โอ้โหมันโคตรแรงเลยอ่ะ บุกน้ำลุยไฟ บุกน้ำได้ครับแต่ลุยไฟอย่าไปลุยครับเดี๋ยวยางระเบิด อ่ะนี่ครับ ก็ข้างหน้าก็เหลืออะไร เหลือแต่งพวงมาลัยแต่ง ระบบไฟเตือนไฟอะไรให้เรียบร้อยครับ ก็มาทำกระบะ อ่ะนี่ครับ เกียร์ฝาก มันน่าจะเป็นชุดมันเลยทั้งกระบะเออทั้งเกียร์ทั้ง กระบอกแล้วก็เกียร์ฝากเนี่ยเกียร์ฝาก น่าจะมาชุดมันเลยเขาถอดขายครับ แล้วพอดีเลย มีเบรกมือด้วย อ๋อนี่อ่ะ อืม กระบะกว้างดีกว้างกว้าง เอาให้มันสวยๆได้ให้มันคุ้มค่าเอ็มร้อยหน่อยทั้งสี ทั้งสี โอ้ยเขียวสีเขียวแก้ว นะมันแจมแจมมันคุ้มค่าเอ็มร้อยหน่อย สีเดียวเลยใช่ไหมไม่มีลายใช่ไหม เอานี่นะไม่ใช่แปะแล้วเหรอ สีอะไรข้างใน
เหลืองไง
อ๋อ อ๋อก็นั่นแหละว่าทำเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเขาพ่นสีใหม่อ่ะ เสริมตัวนี้ อ๋อเขาเติมตัวนี้กับไอ้เหล็กแป๊บตัวนี้ เราก็เลยต้อง ปิดไว้ครับปิดสีเหลืองไว้ ปิดให้มันเป็นแนวอันเนี่ยเป็นแนวแล้วก็นี่ทำเขียวแก้ว ก็ ติดของแต่งบางส่วนแล้วครับติดไฟท้ายไฟหน้าเดินสายแล้วมั้ง ยังสายยังไม่เดินครับ ติดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วไฟหน้าเท่เท่เดี๋ยวพาไปดูไฟหน้าเลย นี่ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี อย่างเท่ครับสว่างวาบเลย ไฟข้างบนก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ มีกระจกเลยครับกระจก โอ้แตรเปลี่ยนที่ไว้แล้วเปลี่ยนที่วางอะไรเนี่ย แตรวางบนหัวนี่แหละ ก็จะวางแถวนี้ก็ได้แถวไหนก็ได้ครับ แต่แต่จะวางครับโอ้สองข้างด้วยแตร นี่ กะว่าใครขอสามชาเนี่ยก็ได้เลยแล้วเนี่ย เออ โอ้ช่วงล่างอะไรเก็บสีหมดแล้วก็เหลือแต่ระแนงนั่นแหละ ที่ลูกค้ามาเพิ่มเติมวันนี้ครับ อ่ะนี่แหละเกียร์ น่าจะตัวนี้แหละใส่คันนี้เลย เกียร์ก็ใส่ที่หลังครับใส่ไม่ยากครับเพราะว่าตำแหน่งอะไรก็ มาร์กจุดไว้หมดแล้วครับยกปุ๊บ ยกปุ๊บก็ใส่น็อตได้เลย ยกใส่น็อตก็เรียบร้อยอ่ะเกียร์ โอ้เหม็นสีเหม็นสี อ๋อนี่ก็ให้ช่างน้อยตัดทำอันนี้เพลาครับ เพลาปั่นน้ำอ่ะ นะช่างน้อยทำสีทำ เออไม่ใช่ทำสีครับทำตัดช่วงนี้มาแล้วก็ทำการไล่เชื่อมอะ แค่วางตำแหน่งหาตำแหน่งไว้มาร์กไว้แล้วก็เดี๋ยวไล่เชื่อมที่หลังนะ อ๋อนี่ตัวปั่น อ่านี่แหละเหล็กหน้าสามจับหกมิลเนี่ย ไอตัว ดัน กระบะเนี่ยจะไล่เบาไม่ได้ครับบอกว่าถ้าจะไล่เบาตัวนี้ด้วยมันจะไม่แข็งแรงครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่เต็มเต็มอะ หกมิล ไอ้ไอ้ช่างกำลังตัดอยู่ อันนี้ก็จะใส่ไฟหน้าเหมือนคันเรืองเลย ช่างพ่นสีอยู่ ก็ ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยว อยู่ช่างทำงานกัน เดี๋ยวก็มาติดตามกันเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ขึ้นงานไว้แล้วครับในคันนี้ ขึ้นงานพวกโครงไว้ก่อนนะ โอ้โหฝุ่นฟุ้งเลย เขียว เขียวเลยช่างเขียวเลย ดูดูข้างคันข้างหน้าเนี่ยเขาทำพื้นแบบตารางเหมือนลาย เหมือนทางอ่ะ เขียวเหลืองดำอ่ะเหลืองดำอ่ะลายทางอ่ะ นี่ เป็นไง เป็นไงพื้นมันเป็นไง เออลายทางเหลืองดำ ก็ประมาณนี้กันครับเดี๋ยว พามาชมใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ